สวัสดีจ้าพี่ๆจ๋าฟุตบอลวันนี้ที่น้องหยิบยกมาฝากนะคะ จากยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกเวลาตี 2เชลซีเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของลีเกียวอร์ซอว์พี่ๆคนไหนยังไม่เข้าบ้านน้องรีบๆเลยนะจ๊ะโครงการสปอร์ตพี่ๆดีๆเนี่ยมีให้ในบ้านแน่นอนละค่ะ ยิ่งเดือนเมษาแบบนี้จะหนักจะเต็มใครไม่อยากพลาดโอกาสดีๆปัดขวาหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ เชลซีน่าจะถอนคันเร่งแล้วละจ้ะพี่ๆจ๋าเพราะบุกชนะมาแบบขาดลอย3-2ในเลกแรกนะ จึงน่าจะเลือกเก็บตัวเพื่อไปสู้ใน Premier League ลุ้นตั๋ว UCL ละค่ะ ล่าสุดก็เปิดบ้านเสมอกับอิปสวิชทาวน์มานะคะทำให้โอกาสหลุดลอยไปแล้วค่ะ เลยต้องกลับไปเน้นในลีกอีกรอบนะคะ และก็ไม่น่าง่ายนะคะ ที่สิงห์บลูจะทำหลายประตูกับสถานการณ์แบบนี้อีกทั้งเจ้าบ้านชนะคู่แข่งแบบบุดหวิดมาติดต่อกันเนี่ย4แมตช์ในบ้านแล้วนะคะ ขณะที่ลีเกียก็ไม่หวังถึงขนาดพลิกเข้ารอบได้หรอกค่ะพี่ๆจ๋าเพราะมาตรฐานแล้วสกอร์ก็เป็นรองบานเลยละค่ะ น่าจะบุกมาสู้แบบให้แพ้ไม่น้อยกว่าเดิมนะจ๊ะพี่ๆจ๋าซึ่งวัดจากภาพรวมลูกเกมน่าจะออกมาแบบเหนื่อยๆนะคะ เพราะต่างฝ่ายต่างเล่นระวังตัวแล้วจ้ะมองว่าเจ้าบ้านอาจจะย่ำแค้นเอาชนะได้อีกรอบนะคะ แต่น่าจะสกอร์ไม่ขาดเชียร์ท่านรองไปดีกว่าหนึ่งคู่ที่น้องหยิบยกมาฝากจากยูโรปาลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายเวลาตี 2แมนยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของโอลิมปิกลียงจริงๆแล้วเนี่ยเกมล่าสุดที่ผ่านมานะคะแมนยูไนเต็ดไปเยือนนิวคาสเซิลก็คาดการณ์กันอยู่แล้วนะคะว่าจะมีแนวโน้มว่าจะแพ้แต่น้องก็ไม่ได้คิดว่ามันจะสกอร์เละเทะขนาดนี้นะ เพราะยังเชื่อว่าโฟกัสหลักของแข้งปีศาจแดงเนี่ยน่าจะมองข้ามช็อตมาที่เลก 2 ของถ้วยยูโรปาลีกที่เจอกับโอลิมปิกลียงนะคะ หลังจากเกมแรกที่ฝรั่งเศสจบไปเสมอที่2-2 แม้ว่าทีมของอโมริมเนี่ยจะสะกดชัยไม่เจอมา 4 เกมติดในทุกรายกับผลเสมอ 2 แพ้ 2 นะคะแต่พอแยกเฉพาะที่เฝ้าโอลด์แทฟฟอร์ดเตะยุโรปเนี่ยปรากฏว่า 4 เกมที่ผ่านมากวาดชัย 100% เลยนะคะทำประตูถึง 11 ประตูเลยไล่ปราบมาทั้งเรนเจอร์แล้วก็เรอัลโซเซนดัดนะคะ วันนี้ก็ต้องมาดูอีกฝั่งทีมเยือนของลียง 5 เกมหลังฟอร์มทุกรายการทุกถ้วยเนี่ยยังใช้ได้นะคะชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ในลีกเอิงก็ยังทรงดีอันดับ 4 นะคะ ถ้ามองจากเลกแรกสูสีกันพอสมควรแล้วจ้ะพี่ๆแบบนี้น้องมองว่าบัตรเจ้าบ้านพอไหวค่ะแม้เกมอาจจะออกมาอึดอัดก็ตามแต่ก็ยังมองว่าเจ้าบ้านมีสิทธิ์ผ่านเข้ารอบไปได้ค่ะยกมาฝากจากยูโรปาลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายเวลาตี 2ไอทัดแฟรงก์เฟิร์ตเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสเปอร์โอกาสในการผ่านเข้ารอบยังถือว่าเปิดกว้างทั้งคู่เลยนะคะ หลังที่เจ้ากันมาในเลกแรก1-1 แม้ระยะหลังเนี่ยจะเห็นว่าข้อผิดพลาดของแฟรงก์เฟิร์ตเกิดขึ้นบ่อยละค่ะ แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นการปาชัยนอกบ้านพี่จ๋าส่วนผลงานในบ้านก็ยังฝากความหวังได้ไม่แพ้ใครมา 2 เกมซ้อนแล้ว แม้อาจจะเป็นตัวเลขที่ไม่เยอะนะคะ แต่สำหรับในเรื่องของความมั่นใจก็ถือว่าเต็มเปี่ยมเลยละค่ะ ยิ่งได้ลงเล่นในบ้านตัวเองอีกด้วยเชื่อว่านะคะ เกมนี้มีโอกาสชนะที่มากกว่า ส่วนทางไก่เดือยทองนะคะ เสียทรงมาพักใหญ่เลยและจะมีสถานะอันดับที่ 15 Premier League เป็นหลักฐานสำคัญนะคะ ยิ่งหนักสุดตรงเกมเยือนละค่ะพี่ๆจ๋า4 เกมท้ายทุกรายการจบแพ้รวดและทำประตูคู่แข่งได้เพียงแค่ 2 ประตูเท่านั้นเอง แต่เสียไปถึง 8 ประตูเลยนะคะ ดูแล้วยกนี้มีแนวโน้มสิทธิ์ให้เจ้าถิ่นแฟรงก์เฟิร์ตอีกเช่นเคยละค่ะ วันนี้เชียร์เจ้าบ้านแฟรงก์เฟิร์ตดีกว่าค่ะ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ กดติดตามกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ